สวัสดีค่ะทุกคน คิดถึงมากไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้มากองอยู่นี่คืออะไร เมื่อวานนี้พี่ฝนไปเก็บเห็ดมานะคะ แล้วก็ทำถ่ายทำวิดีโอนะคะ แต่ว่า อ่ามันเป็นวิดีโอที่ไม่ออกมาแล้วมันไม่สวยไปถ่ายทำมาแล้วมันไม่สวยมันใช้ไม่ได้ มันไม่ดีมันสั่นมัน ไม่ซูม พอตัดต่อแล้วมันก็ถือว่ามันไม่โอเค พี่ฝนก็เลยคิดว่าอ้าถ้างั้นเราก็ไม่ต้องลงก็แล้วกัน อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่พี่ฝนหายไปหลายวัน คือก่อนหน้านั้นน่ะ พี่ฝนก็ไปเก็บเห็ดมานะคะ แล้วก็ ถ่ายวิดีโอไว้ ถ่ายคลิปไว้ แล้วบังเอิญว่าพี่ฝนก็ล้างเครื่องเองนะคะ พี่ฝนล้างเครื่อง ไฟแล้วก็เมมที่เก็บไว้ในเครื่อง พี่ฝนก็ล้าง ปกติก็ล้างมันก็ยังอยู่นะคะ ก็ล้างแค่เป็นบางไฟได้ พอดี น่าจะนั่งรถอยู่แฟนถามทางว่าเออเนี่ยมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทางไหน แล้วก็คุยกับเขาแล้วหันมาแล้วก็กดปึ๊บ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 ล้าง หมดเลยนะ วิดีโอรูปภาพอะไรทุกอย่างก็คือแบบว่า หายไปหมดเลยกู้คืนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นไฟนะคะแล้ว ทำหลายทีแล้วกู้คืนก็ไม่ได้ก็เลยแบบว่า อืม ก็เลยไม่มีวิดีโอลงเลยหลายวันแล้วแล้วก็พี่ฝนก็ ไปโรงเรียน กลับมาบ่ายโมงอย่างเงี้ยมันก็ ป่าเห็ดมันอยู่ไกลจากที่พี่ฝนอยู่เนี่ย คือถามว่าขับเมื่อวานนี้ก็ไปขับมอเตอร์ไซค์ไปก็กลับมาก็ไม่สบาย เพราะว่ามันไกลมากแล้วตอนนี้ก็คือ อากาศหนาวแล้วนะคะ แต่ก็รอให้ฝนตกป่ามันแห้งมากเลยอะ่ะ พี่ฝนไม่ได้เห็ดแล้วได้มาแค่นี้อ่ะเมื่อวานเนี้ย <coughs> ไป เข้าไปในป่าก็คือแบบว่าโหเขาตัดไม้แบบไม้เป็นกองเป็นประมาณสี่สิบกว่ากองได้อะกองนึงก็แบบว่าจะหลายต้นมากเขาก็จะตัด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 กองไว้สูงๆ แล้วก็จะมีรอยรถ วิ่งเข้าไปบรรทุกเอาไม้ออกวิ่งเข้าไปเอาไม้ออกมา แล้วก็รอยรถวิ่งไปเหยียบป่าเห็ด คือแบบพังมากป่าพังมากเลย เสียใจอยู่นะ <laughs> เพราะว่า ปีหน้าไม่รู้ว่าจะมีเห็ด ให้เราเก็บที่ไหนได้บ้างนะคะ เพราะว่าป่าเห็ดน่ะ เห็ดที่ ออกอ่ะเขาจะออกอยู่ที่เดิมที่เดิมเดิมแต่ว่า อ่าพอพอรถไปเหยียบเนี่ยเขาจะไม่ไม่เกิดอีก ไม่เกิดเลยอ่ะไม่เกิดเลย แล้วมันก็จะมีผลกระทบ หลายปีอยู่นะประมาณ สี่ห้า ปี อพอดินปรับสภาพได้มอส เกิดมาใหม่ ถ้ายังมีเชื้ออยู่เขาก็จะขึ้นมาอีกแต่ว่ามันก็ใช้เวลา สี่ห้า ปีอ่ะอืมเท่าที่อ่านในเน็ตนะ เท่าที่อ่านในใน อินเทอร์เน็ตน่ะ เขาบอกไว้ว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อ่าตอนนี้ฝนก็ไม่ตก อืมป่าแห้งมากเลย พี่ฝนก็ไปดู อ่าไปดูไอกี้มานะ เมื่อเช้าก็นั่งดูโอ้โห แต่ว่านางได้เห็ดน่ารักมากเลยสวยงามมากเลยคิดว่าถ้าไอเดินแบบเดินใช้มีเวลาเดินมากกว่านั้นไอต้องได้เยอะแน่ๆเพราะว่า แต่ว่าไอก็รีบรีบกลับเนาะไป ไปทำธุระนะคะ โอเคนี่ เป็นเห็ดที่ได้มาเมื่อวานนี้ สำหรับพี่ฝนคือมันน้อยมาก <laughs> ได้น้อยมากจริงๆนี่ค่ะ เดี๋ยวแล้วเราก็ผ่าไปนิดนึงแล้วล่ะเห็ดขอนสนนะคะ อันนี้คือผ่าแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ผ่าผ่าทำการเดี๋ยวจะล้างนะคะล้างวันนี้ก็จะแกงกินสักหน่อยหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไม่ไม่ได้แกงเขาเรียกอะไรนะ หมก หมกน้ำปลาเหรอ ทำอะไรก็ไม่รู้อ้ออ่อมอ่ออ้ออะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่ง ทำกินเป็นแต่ว่าไม่รู้เขาเรียกอะไรเนี่ยค่ะก็เป็นเห็ดผึ้งหั่นแล้วนะคะ หั่นแต่เดี๋ยวจะหั่นน้อยกว่านี้อยู่ จะเป็นเห็ดหนังไก่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหมกรวมกันเลยโอเค ฮ่าไปล้างเห็ดกันทุกคนล้างเห็ดแล้วก็หั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาแกง กินข้าวด้วยกันนะคะ นี่จ้า ล้างแล้วเรียบร้อยสวยงามนะคะเห็ดสีเหลืองเห็ดเหลือง ถ้าดอกตุ้มๆแบบนี้เราก็จะไม่ทำการผ่านะคะเราจะผ่าแต่ดอกที่ใหญ่ๆนะคะ ดอกเล็กๆแล้วก็ใส่ทั้งดอกไปเลยนี่ก็จะเป็นเห็ดหนังไก่นะคะ นี่ หั่นเรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วก็นี่ก็เห็ดผึ้งนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะล้างเสร็จสับเรียบร้อยรอการแกง ได้เลยแต่นี่ก็คือ เห็ดขอนสนนะคะ ทำการล้างเรียบร้อยผ่าเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ กล้องจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะ นี่เสร็จแล้วโอเค ไปเดี๋ยวเรามาแกงกัน มาค่ะ เรามาเตรียม แกงกันเลย แกงแบบง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ นี่ก็เป็นเห็ดขอนสนที่ต้มแล้วเรียบร้อยนะคะ สิบห้านาทีพร้อมใส่เกลือด้วย แล้วก็นี่ เห็ดเหลืองนะคะ แล้วก็เห็ด ผึ้ง เห็ดหนังไก่รวมกันนี่คือน้ำยะนางนะคะ ไม่ใช้น้ำยะนางกระป๋องนะ พี่ฝนใช้น้ำยะนาง ที่เป็นใบ เพราะว่าพี่ฝนปลูกไว้นั่นเองนะคะ ระหว่างที่รอการ เดือดของน้ำยะนางนะคะ นี่ก็คือเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ หอมแดงกับพริกนะคะ ใส่แค่นี้นะคะ ใส่ลงไปเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ พริกเยอะมากนะขอบอก น้ำยะนางไม่ต้องใส่เยอะมากหรอก เพราะว่าเดี๋ยวยังไงน้ำที่เห็ดก็จะออกอีกนะคะ อ๋อ ต่อไปเราก็มารอให้น้ำเดือดกันค่ะ ในระหว่างที่รอน้ำเดือดพี่ฝนก็ใส่น้ำปลาแล้วก็ น้ำปลา แล้วก็ชูรสลงไปแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ชิมว่าเค็มขนาดไหน ที่ใส่ลงไปก่อนเพราะว่าที่ขวดน่ะ น้ำปลากับน้ำปลาน่ะมีโลโก้พี่ฝนก็เลยไม่อยาก อ่า ให้เข้าไปอยู่ในนี้ <laughs> โอเค เดือดเสร็จแล้ว เดือดแล้วนะคะ รอให้พริกสุกก่อนนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็จะทำการเอาเห็ดลงไปเลย ใส่เห็ดขอนสนลงไปก่อน เสร็จแล้วก็จะเป็น นี่ค่ะ เห็ดผึ้งกับเห็ด หนังไก่ ใส่ไปดูเหมือนน้ำจะน้อยแต่จริงๆนะน้ำไม่น้อยนะเดี๋ยวน้ำก็จะออกเนี่ยล้น กระทะนี่แหละคอยดู ที่แรกคิดว่าจะแกงนิดเดียวเอาไปเอามา นิดไม่ได้ละ เดี๋ยวขอใส่เห็ดลงไปหน่อยนะ มาดูกัน ตอนนี้เราก็ได้ใส่เห็ดลงไปแล้วนะคะ หน่อไม้ก็มีนะ แต่พี่พี่ฝนไม่อยากใส่อะพี่ฝนอยากกินแต่เห็ดอย่างเดียว นี่ค่ะ เห็ดเหลืองใส่ไม่หมดนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วก็ พี่ฝนว่ามันเยอะไง แล้วอย่างแฟนบอกว่าอยากกินเอาไปผัดใส่เนย พี่ฝนก็เลยบอกโอเคถ้างั้นน่ะ ก็เลยเหลือไว้ให้นาง เห็นไหมเนี่ย ดูเหมือนน้ำน้อยนะ จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ใส่น้ำเยอะขนาดนี้หรอก แต่ก็โอเคอ่ะ ไม่เป็นไร สีทนได้ รอให้เห็ดสุกนะคะ พี่ฝนเห็นว่าน้ำแกงมันเยอะ พี่ฝนก็เลยตักออก แล้วก็ใส่หม้อ เออใส่ถุงใส่กล่องพลาสติกไว้ แช่แข็งไว้ แกงรอบหน้าได้ เสียดายน้ำยะนาง น้ำยะนางแพงนะ ยะนางสดอะแพงมาก ตอนนี้เราก็ทำการรอให้เดือด คือเราต้องให้เขาสุกจริงๆนะ เราถึงจะกิน เดี๋ยวพอเห็ดสุกเราก็ใส่ นางรักจบเลย เสร็จแล้วจ้า เราก็จะมาทำการใส่ นางรักนะคะ หรือว่าผักอีตู นั่นเอง ใส่ดอกหอมมาก ทำง่ายๆ กินง่ายๆ อย่ากินยากนะคะ ของมันแพง <laughs> ถ้าอยู่ไทยนี่ก็สงสัยจะแบบ อื้อหือ ใส่หลายอย่าง ใส่ หน่อไม้ ใส่ บวบ ใส่ ใบชะอมอะไรหลายอย่างเนาะ แต่คิดว่าแค่นี้ก็อร่อยแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของแกง เห็ดกันนะจ๊ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้วนะคะ นี่คือโฉมหน้าของแกงเห็ดนะคะ ไม่ใช่แกงเห็ดสามอย่างนะ เห็ดขอนสน เห็ดหนังไก่ เห็ดผึ้ง แล้วก็เห็ดเหลืองนะคะ เห็ดสี่อย่าง โอเค เราไปกินกันดีกว่า ตอนนี้ร้อนมาก เดี๋ยว รอสักครู่ มาจ้า มากินกัน นี่ แกงเห็ดนะจ๊ะ นี่ ควัน โอ้ย มันอุตส่าห์ตั้งไว้ไม่ให้มันร้อนแล้วนะเนี่ย มันก็ยัง ควันขโมงโฉงเฉงอยู่ นะกะ นี่ มี อันนี้เป็นเห็ดผึ้ง มีเห็ดผึ้ง เห็ดขอนสน นี่เห็ดขอนสนจ้ะ นี่ กิน เห็ดหนังไก่ อืม ก็ว่าทำไมเขาเรียกเห็ดหนังไก่ อือ ตอนแกงทำไมไม่เผ็ด ตอนนี้ทำไมเผ็ดนะ ใส่พริกเยอะมาก อร่อย ทำเองก็อร่อยเนาะ อืม เนี่ยเห็ดขอนสน วิธีการแกงแล้วก็ เครื่องปรุงหลายๆอย่างอาจจะไม่เหมือนกันนะคะพี่ฝนก็ทำแบบว่ากินง่ายๆมีอะไรก็ใส่ไปแค่นั้นแหละ ที่จริงเขาก็ต้องใส่ หน่อไม้ใส่ชะอมใส่อะไรอย่างเงี้ยแหละมั้งอืมแต่พี่ฝน มีอะไรก็ใส่นั้นนะแค่นั้นแหละง่ายๆกินง่าย จะไม่ทำ จะไม่กินให้ดูหมดนะคะเพราะว่า เดี๋ยว กินไปพูดไปไม่ค่อย ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ และอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ฝนจะไป จะออกไปดูเห็ดอีกป่าหนึ่งนะคะแต่ว่า น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ โอเค ถ้างั้นอ่ะวันนี้เดี๋ยว ขอตัวกินแกงเห็ดก่อนนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย